สวัสดีครับ พบกับ OnePlus 10T 5G นะครับ เป็น Flagship Killer ที่ทำราคาดีมากๆนะครับ เริ่มต้น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ต้องบอกว่าถูกนะครับ ถ้าเทียบกับ OnePlus รุ่นก่อนๆที่ตั้งราคาสูงทีเดียว ตัวนี้เขาทำราคาใหม่ที่จะไฟเครื่องหิ้วนะครับ แต่คุณได้ประกันศูนย์นะ ได้ประกัน อ่า วี ไอ พี card อะไรต่างๆ รวมถึงของแถมด้วยนะครับสำหรับคนที่ pre-order หรือซื้อในช่วง pre-booking นะครับ ก็มาดูดีกว่าว่ามีอะไรให้น่าใช้งานบ้างนะ กับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยมากับหน้าจอ Full เอช ดี AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็จะเห็นว่าจอเนี่ยสวยทีเดียว พอเชื่อมต่อมีเพียง ยู เอส บี Type C เนาะ ลำโพงคู่สเตอริโอตัดปุ่ม Silent ออกนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยเป็นฝาหลังกระจก มีให้เลือก สอง สีก็คือ Jet Green กับสวยดีนะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสี Moonstone Black ซึ่งเป็นคล้ายๆ อ่า สี glitter อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สวยงามดีนะ โดยระบบเนี่ยเขามากับ Android สิบสอง ครอบด้วย Oxygen โอ เอส สิบสอง นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะอัปเกรดเป็น Oxygen โอ เอส สิบสาม บน Android สิบสาม ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าเมนูการตั้งค่าต่างๆ ก็ค่อนข้างครบนะ โดยรุ่นตัวท็อปเข้ามากับแรม สิบหก กิก คือเยอะมากนะ แล้วก็สามารถ extend ได้อีก เจ็ด กิก วู้ไม่รู้จะเพิ่มอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นนะครับ คล้ายกับ Oppo กับ Realme เลยนะครับ ต่างกันแค่ ยู เอ็กซ์ นะ อันนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะ เรื่องการเชื่อมต่อเรื่องอะไรต่างๆ ก็เรียกว่าตัวท็อปนะครับ ก็คือรองรับ Wi-Fi หก รองรับ ห้าจี สอง ซิมอะไรต่างๆ ครบเลย กล้องหลักบน OnePlus 10T 5G มากับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก คือกล้องตัวเดียวกับ OnePlus Nord ทู ที ที่เราเคยรีวิวไปนะครับ แต่เรื่องของการ process ต่างๆ ก็ดีขึ้นตามสเปคของชิปประมวลผลนะครับ แล้วเขามีอัลกอริทึมในการประมวลผลอีกผมจำไม่ได้ละชื่ออะไรนะครับ ก็มีเลนส์ ultra wide มีโหมดต่างๆ ใช้งานครบนะครับ รวมถึงเซลฟี่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งกล้องหน้าก็ไม่ได้เน้นมากเช่นเดียวกัน ก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้คือเคสที่เขาจะแถมให้ฟรีสำหรับคนที่จอง Pre-Booking นะครับ ก็เป็นเคสที่มีเจลระบายความร้อนข้างในเหมาะกับคนเล่นเกมเป็นหลักเลย อันนี้แถมฟรีนะครับ ราคาอย่างที่บอกไปก็คือเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับรุ่นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนตัวท็อปนะครับ แรม สิบหก สองห้าหก ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือราคา final ที่คุณสามารถซื้อได้นะ ส่วนราคาโอเปอเรเตอร์เริ่มต้นที่ หนึ่งหกสี่เก้าศูนย์ นะครับ ก็ผ่าน เอ ไอ เอส เช่นเคยนะครับ อันนี้ก็จะวางจำหน่ายวันที่ เก้า กันยายนเป็นต้นไป ส่วนศูนย์บริการนะครับ นอกจาก เอ็ม บี เค ก็สามารถเข้าศูนย์ Oppo ตามที่บอกได้เลยนะครับ ก็มีศูนย์ซ่อมใช้งานร่วมกันเหมือนเดิมแล้ว ก็สำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ